สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาววินเทจกกอกนะคะ วันนี้ก็จะมาดูดวงให้กับชาวราศีตุลนะคะ ชาวราศีตุลก็คือผู้ที่เกิดในเดือน 16 ตุลาไปถึง 16 พฤศจิกายนนะคะ คือดวงของชาวราศีตุลประจำเดือนสิงหาคมนะคะ ว่าดวงของท่านจะเฮงจะปัง ยังไงอะไรมาฟังดูนะคะ ดวงของชาวราศีกันภาพในภาพรวมนะคะ ไม่ใช่ดวงส่วนตัวนะคะ เป็นดวงในภาพรวมนะคะ การดูดวงเป็นแค่ไกด์ไลน์ในการดูดวงนะคะ ไม่ยึดติดอาจจะไม่ตรงกับทุกท่านก็ได้นะคะ การดูดวงดูเพื่อเสริมดวงหรือว่าดูเพื่อ เป็นแนวทางในการดำรงชีวิตนะคะ ไม่ยึดติดกับดวงนะคะ ให้ดูเพื่อเป็นไกด์ไลน์ในการ ดำรงชีวิตนะคะ เราจะไม่ยึดติดกับดวงนะคะ เราจะไม่เดินตามดวงนะคะ ดวงของชาวราศีตุลใน ช่วงนี้นะคะ ในช่วงเดือนสิงหาคมนี้นะคะ โดยภาพรวมนะคะ การงานการเงินความรักนะคะ จะดูการงานให้ก่อนนะคะ การงานของชาวราศีตุลนะคะ บอกเลยว่าช่วงนี้ก็ดีมากๆนะคะ การเงินการงานปังนะคะ มีเงินเข้ามาอยู่ตลอดเวลานะคะ มีโชคมีลาภนะคะ อย่างเห็นได้ชัดนะคะ มีเกณฑ์ได้รับเงินก้อน จาก ที่คาดหวังเอาไว้นะคะ ดวงความรัก การเงินก่อนนะคะ การเงินก็ มีดวงได้เงินมีปังนะคะ มีเงินเข้ามามีคนอุปถัมภ์ค้ำชูนะคะ ดวงมีโชคมีลาภนะคะ ในดวงและด้านการเงินนะคะ อาจจะมีเงินก้อนใหญ่เข้ามาแบบฟุกๆนะคะ ดวงชาวราศีตุลนะคะ ในช่วงเดือนสิงหาคมนะคะ อาจจะมีลาภในการเสี่ยงโชค ก็ได้นะคะ อาจจะมีลาภมีโชคมีลาภจากการเสี่ยงโชค หรือว่าอาจจะได้เงิน ที่เราคาดหวังไว้อาจจะเป็นผลสำเร็จในการที่เราคาดหวังนะคะ มีเงินมีทองเข้ามานะคะ ในช่วงเดือนสิงหาคมนี้นะคะ สำหรับชาวราศีตุลนะคะ การเงินนะคะ ความรักนะคะ ความรักของชาวราศีตุล ส่วนใหญ่ชาวราศีตุลชอบในช่วงเดือนสิงหาคมนี้ ชาวราศีตุลไม่ชอบมีคู่ค่ะชอบอยู่คนเดียวแบบเงียบๆนะคะ ดวงจะเหินห่างจากคู่นะคะ ไม่ชอบอยู่กับคู่นะคะ ในช่วงระยะเดือนสิงหาคมนี้นะคะ ชาวราศีตุลจะชอบอยู่แบบเงียบๆนะคะ ไม่วุ่นวายกับคู่นะคะชอบอยู่แบบลำพังนะคะ อาจจะ ดูห่างเหินกันไปบ้างนะคะ กับชีวิตคู่นะคะ ไม่ชอบอยู่แบบมีคู่นะคะ ชอบอยู่แบบห่างๆนะคะ ดวงความรักนะคะยังนิ่งๆนะคะ ชาวราศีตุลยังไม่ กระตือรือร้นกับการมีเนื้อคู่นะคะ ก็คนมีคู่ก็จะเหินห่างกันนะคะ แต่ไม่ถึงกับเลิกลากันนะคะ แค่ว่าเหินห่างกันเฉยๆนะคะ แต่คนโสดก็ ไม่คิดจะมีคู่นะคะ ยังอยู่แบบเงียบๆนะคะ ยังอยู่แบบ หรือว่าอาจจะเป็นเพราะช่วงโควิดก็ได้นะคะ ชาวราศีตุลก็เลยอยากอยู่คนเดียวเงียบๆในช่วงกักตัวหรือเปล่านะคะ ไม่รู้นะคะ ก็ ชาวราศีตุลยังไม่มีคู่นะคะ ในช่วงนี้ยังคนโสดก็ยัง ไม่มองหาคู่นะคะ ยังอยู่แบบเงียบๆชอบเก็บตัวนะคะ ยังไม่ได้คู่นะคะ คนมีคู่ก็เหินห่างกันนะคะ คนมีคู่ก็ไม่ติดคู่ค่ะ อยู่ใครอยู่มัน อยู่แบบ ธรรมชาติอยู่แบบ ไม่สนิทสนมกันเท่าไหร่นะคะ ไม่จูจีดูดีกันนะคะสำหรับคนมีคู่สำหรับคนไม่มีคู่ก็อยู่ค่ะ ก็ไม่หาคู่นะคะ ไม่มองหาคู่ก็จะทำมาหากินไปตามปกตินะคะ ไม่มองหาคู่นะสำหรับชาวราศีตุลในช่วงเดือนสิงหาคมนี้ ก็คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ ไปแล้ว บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บขอให้โชคดีสำหรับชาวราศีตุลทุกท่านนะคะ